ครั้งที่หนึ่งร้อยสิบสี่
บางทีท่านที่ศึกษาปรมัตถธรรมก็จะสงสัย ว่าเวลาที่จักขุวิญญาณเกิดขึ้น เวทนาที่เกิดร่วมด้วยเป็นอุเบกขาเวทนา แต่ทำไมจึงกล่าวว่า มีทั้งโสมนัสเวทนา โทมนัสเวทนา อุเบกขาเวทนา อันนี้เพราะเหตุว่าเวลาที่เห็น ไม่ใช่มีเพียงแค่เห็น โสมนัสบ้าง โทมนัสบ้าง อุเบกขาบ้าง เพราะฉะนั้นทางตาเมื่อเวลาที่เห็นรูป ก็มีการนึกหน่วงของใจ อาศัยรูปนั้น เป็นโสมนัสบ้าง เป็นโทมนัสบ้าง เป็นอุเบกขาบ้าง ไม่พ้นไปจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แต่ว่าสำหรับเวทนาที่เกิดกับจักขุวิญญาณจริงๆนั้นเป็นอุเบกขา แต่เพราะเหตุว่าไม่ใช่มีแต่เห็น ทางตาไม่ใช่มีแต่เห็น ยังมีโสมนัสโทมนัสที่อาศัยการเห็นด้วย เพราะฉะนั้นจึงมีเวทนาทั้งสาม จะเป็นโสมนัสจะเป็นโทมนัสจะเป็นอุเบกขาก็ตาม สติระลึกรู้ได้ ต่อจากนั้นพระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสว่า เพราะฟังเสียงด้วยโสต เพราะดมกลิ่นด้วยฆานะ เพราะลิ้มรสด้วยชิวหา เพราะถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกาย เพราะรู้ธรรมารมณ์ด้วยมโน ใจย่อมนึกหน่วงธรรมารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส นึกหน่วงธรรมารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส นึกหน่วงธรรมารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งอุเบกขา ฉะนี้ เป็นความนึกหน่วงฝ่ายโสมนัสหก ฝ่ายโทมนัสหก ฝ่ายอุเบกขาหก ข้อที่เรากล่าวดังนี้ว่าพึงทราบความนึกหน่วงของใจสิบแปดนั้น เราอาศัยความนึกหน่วงดังนี้กล่าวแล้ว ข้อความต่อไปมีว่า ก็ข้อที่เรากล่าวดังนี้ว่า พึงทราบทางดำเนินของสัตว์สามสิบหกนั่น เราอาศัยอะไรกล่าวแล้ว คือโสมนัสอาศัยเรือนหก โสมนัสอาศัยเนกขัมมะหก โทมนัสอาศัยเรือนหก โทมนัสอาศัยเนกขัมมะหก อุเบกขาอาศัยเรือนหก อุเบกขาอาศัยเนกขัมมะหก ถ้าเทียบเคียงกับในมหาสติปัฏฐาน ข้อความก็ตรงกันผิดกันที่พยัญชนะ ข้อความในมหาสติปัฏฐานมีว่า เสวยสุขเวทนา มีอามิตร ก็รู้ชัดว่าเสวยสุขเวทนามีอามิตร ข้อความในสลายตนะวิภังค์ โสมนัสอาศัยเรือน โสมนัสอาศัยเนกขัมมะ เพราะคำว่ามีอามิตรหมายความว่าอาศัยกามคุณ ไม่มีอามิตรก็หมายความว่าอาศัยเนกขัมมะ ในสามสิบหกประการนั้นโสมนัสอาศัยเรือนหกเป็นไฉน คือบุคคล เมื่อเล็งเห็นการได้เฉพาะซึ่งรูปที่รู้ได้โดยจักษุ อันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าชอบใจเป็นที่รื่นรมแห่งใจ ประกอบด้วยโลกามิตร โดยเป็นของอันตนได้เฉพาะ หรือหวนระลึกถึงรูปที่เคยได้เฉพาะในก่อนอันล่วงไปแล้วดับไปแล้วแปรปรวนไปแล้วย่อมเกิดโสมนัสขึ้นโสมนัสเช่นนี้เราเรียกว่าโสมนัสอาศัยเรือน ความรู้สึกที่เป็นสุข อาศัยเห็นรูปได้ยินเสียงได้กลิ่นได้ริมรสได้กระทบสัมผัสสิ่งที่น่าใคร่ น่าพอใจ เป็นโสมนัสที่อาศัยเรือน หรือแม้การหวนระลึกถึงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่เคยได้แล้วแปรปรวนไปแต่ว่าเวลาที่หวนระลึกถึงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ได้แล้วก็เกิดโสมนัสขึ้นโสมนัสนั้นก็ชื่อว่าโสมนัสที่อาศัยเรือนคืออาศัยกามคุณ นั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของธรรมารมณ์มีข้อความว่าบุคคลเมื่อเล็งเห็นการได้เฉพาะซึ่งธรรมารมณ์ที่รู้ด้วยมโนอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าชอบใจเป็นที่รื่นรมแห่งใจประกอบด้วยโลกามิตรโดยเป็นของอันตนได้เฉพาะหรือหวนระลึกถึงธรรมารมณ์ที่เคยได้เฉพาะในก่อน อันล่วงไปแล้วดับไปแล้วแปรปรวนไปแล้วย่อมเกิดโสมนัสขึ้น โสมนัสเช่นนี้ นี่เราเรียกว่าโสมนัสอาศัยเรือน เหล่านี้โสมนัสอาศัยเรือนหก เคยคิดถึงความสุขตอนเป็นเด็กไหมคะ หรือตอนไหนก็ได้ เวลาที่ได้รูปเสียงกลิ่นรสตื่นเต้นสนุกสนาน ถ้าระลึกถึงความรู้สึกเป็นสุขนั่นเป็นธรรมารมณ์ สุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนาสามทางทวารทั้งหกก็เป็นสิบแปด อาศัยเรือนสิบแปดไม่อาศัยเรือนคืออาศัยเนคขมมะก็สิบแปดรวมเป็นสามสิบหก ข้อความต่อไปมีว่า ในสามสิบหกประการนั้นโสมนัสอาศัยเนคขมมะหกเป็นไฉน คือบุคคลเมื่อทราบความไม่เที่ยงความแปรปรวนความสลายและความดับของรูปทั้งหลายนั่นแล แล้วเห็นด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า รูปในก่อนและในบัดนี้ทั้งหมดนั้น ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาย่อมเกิดโสมนัสขึ้น โสมนัสเช่นนี้เราเรียกว่าโสมนัสอาศัยเนคขมมะ ข้อความต่อไป บุคคลเมื่อทราบความไม่เที่ยง ความแปรปรวน ความ คลาย และความดับของเสียงทั้งหลาย บุคคลเมื่อทราบความไม่เที่ยง ความแปรปรวน ความคลาย และความดับของกลิ่นทั้งหลาย บุคคลเมื่อทราบความไม่เที่ยง ความแปรปรวน ความคลาย และความดับของรสทั้งหลาย บุคคลเมื่อทราบความไม่เที่ยง ความแปรปรวน ความคลาย และความดับของโผฏฐัพพะทั้งหลายนั่นแล บุคคลเมื่อทราบความไม่เที่ยง ความแปรปรวน ความคลาย และความดับของธรรมารมณ์ทั้งหลายนั่นแล แล้วเห็นด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า ธรรมารมณ์ในก่อนและในบัดนี้ทั้งหมด ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ย่อมเกิดโสมนัสขึ้น โสมนัสเช่นนี้เราเรียกว่า โสมนัสอาศัยเนกขัมมะ เหล่านี้โสมนัสอาศัยเนกขัมมะหก การเจริญสติปัฏฐาน พิจารณารูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ถ้าเป็นญาณะแล้วก็ประจักษ์ความเกิดขึ้นและดับไป ของรูปของเสียงของกลิ่นของรสของโผฏฐัพพารมณ์ของธรรมารมณ์ แล้วโสมนัส โสมนัสนั้นชื่อว่าอาศัยเนกขัมมะ ข้อความต่อไป ก็เป็นเรื่องของ โทมนัสอาศัยเรือนหก และก็โทมนัสที่อาศัยเนกขัมมะหก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ในสามสิบหกประการนั้น โทมนัสอาศัยเรือนหกเป็นไฉน คือบุคคล เมื่อเล็งเห็นความไม่ได้เฉพาะซึ่งรูปที่รู้ได้ด้วยจักษุ อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าชอบใจ เป็นที่รื่นรมแห่งใจ ประกอบด้วยโลกามิตร โดยเป็นของอันตนไม่ได้เฉพาะ หรือหวนระลึกถึงรูปที่ไม่เคยได้เฉพาะในก่อน อันล่วงไปแล้ว ดับไปแล้ว แปรปรวนไปแล้ว ย่อมเกิดโทมนัส โทมนัสเช่นนี้ นี่เราเรียกว่าโทมนัสอาศัยเรือน ข้อความต่อไปมีว่า บุคคลเมื่อเล็งเห็นความไม่ได้เฉพาะซึ่งเสียง บุคคลเมื่อเล็งเห็นความไม่ได้เฉพาะซึ่งกลิ่น บุคคลเมื่อเล็งเห็นความไม่ได้เฉพาะซึ่งรส บุคคลเมื่อเล็งเห็นความไม่ได้เฉพาะซึ่งโผฏฐัพพะ บุคคลเมื่อเล็งเห็นความไม่ได้เฉพาะซึ่งธรรมารมณ์ที่รู้ได้ด้วยมโน อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าชอบใจ เป็นที่รื่นรมแห่งใจ ประกอบด้วยโลกามิตร โดยเป็นของอันตนไม่ได้เฉพาะ หรือหวนระลึกถึงธรรมารมณ์ที่ไม่เคยได้เฉพาะในก่อน อันล่วงไปแล้ว ดับไปแล้ว แปรปรวนไปแล้ว ย่อมเกิดโทมนัส โทมนัสเช่นนี้ นี่เราเรียกว่า โทมนัสอาศัยเรือน เหล่านี้โทมนัสอาศัยเรือนหก ข้อความต่อไปมีว่า ในสามสิบหกประการนั้นโทมนัสอาศัยเนกขัมมะหกเป็นไฉน คือบุคคลทราบความไม่เที่ยง ความแปรปรวน ความคลายและความดับของรูปทั้งหลายนั่นแล แล้วเห็นด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า รูปในก่อนและในบัดนี้ทั้งหมดนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาแล้ว ย่อมเข้าไปตั้งความปรารถนาในอนุตตรวิโมกข์ เมื่อเข้าไปตั้งความปรารถนาในอนุตตรวิโมกข์ดังนี้ว่า เมื่อไรตัวเราจึงจักบรรลุอายตนะที่พระอริยะทั้งหลายได้บรรลุอยู่ในบัดนี้เล่า ย่อมเกิดโทมนัสเพราะความปรารถนาเป็นปัจจัยขึ้นโทมนัสเช่นนี้เราเรียกว่าโทมนัสอาศัยเนกขัมมะ ข้อความต่อไปก็เป็นเรื่องของเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์โดยนัยยะเดียวกัน คือบุคคลทราบความไม่เที่ยงความแปรปรวนความคลายและความดับของธรรมารมณ์ทั้งหลายนั่นแล แล้วเห็นด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่าธรรมารมณ์ในก่อนและในบัดนี้ทั้งหมดนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาแล้วย่อมเข้าไปตั้งความปรารถนาในอนุตตรวิโมกข์เมื่อเข้าไปตั้งความปรารถนาในอนุตตรวิโมกข์ดังนี้ว่าเมื่อไรตัวเราจึงจักบรรลุอายตนะที่พระอริยะทั้งหลายได้บรรลุอยู่ในบัดนี้เล่า ย่อมเกิดโทมนัสเพราะความปรารถนาเป็นปัจจัยขึ้นโทมนัสเช่นนี้เราเรียกว่าโทมนัสอาศัยเนกขัมมะเหล่านี้โทมนัสอาศัยเนกขัมมะหก สำหรับอุเบกขาอาศัยเรือนกับไม่อาศัยเรือนมีข้อความว่า ในสามสิบหกประการนั้นอุเบกขาอาศัยเรือนหกเป็นไฉน คือเพราะเห็นรูปด้วยจักษุย่อมเกิดอุเบกขาขึ้นแก่ปุถุชนคนโง่เขลา ยังไม่ชนะกิเลสยังไม่ชนะวิบาก ไม่เห็นโทษไม่ได้สดับเป็นคนหนาแน่น อุเบกขาเช่นนี้นั้นไม่ล่วงเลยรูปไปได้เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกว่าอุเบกขาอาศัยเรือน ข้อความต่อไปเพราะฟังเสียงด้วยโสตเพราะดมกลิ่นด้วยฆานะเพราะลิ้มรสด้วยชิวหาเพราะถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกาย เพราะรู้ธรรมารมณ์ด้วยมโนย่อมเกิดอุเบกขาขึ้นแก่ปุถุชนคนโง่เขลายังไม่ชนะกิเลสยังไม่ชนะวิบากไม่เห็นโทษไม่ได้สดับเป็นคนหนาแน่นอุเบกขาเช่นนี้นั้นไม่ล่วงเลยธรรมารมณ์ไปได้เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกว่าอุเบกขาอาศัยเรือนหก ในสามสิบหกประการนั้นอุเบกขาอาศัยเนกขัมมะหกเป็นไฉน คือบุคคลเมื่อทราบความไม่เที่ยงความแปรปรวนความคลายและความดับของรูปทั้งหลายนั่นแล แล้วเห็นด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า รูปในก่อนและในบัดนี้ทั้งหมดนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ย่อมเกิดอุเบกขาขึ้น อุเบกขาเช่นนี้นั้น ไม่ล่วงเลยรูปไปได้เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกว่าอุเบกขาอาศัยเนกขัมมะ สำหรับข้อความต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของเสียงเป็นเรื่องของกลิ่นเป็นเรื่องของรสเป็นเรื่องของโผฏฐัพพะ และก็เป็นเรื่องของธรรมารมณ์ซึ่งมีข้อความว่า บุคคลเมื่อทราบความไม่เที่ยงความแปรปรวนความคลายและความดับของธรรมารมณ์ทั้งหลายนั่นแล แล้วเห็นด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่าธรรมารมณ์ในก่อนและในบัดนี้ทั้งหมดนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาย่อมเกิดอุเบกขาขึ้นอุเบกขาเช่นนี้นั้นไม่ล่วงเลยธรรมารมณ์ไปได้ เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกว่าอุเบกขาอาศัยเนกขัมมะ เหล่านี้อุเบกขาอาศัยเนกขัมมะหก ข้อที่เรากล่าวดังนี้ว่าพึงทราบทางดำเนินของสัตว์สามสิบหกนั่นเราอาศัยทางดำเนินดังนี้กล่าวแล สำหรับอุเบกขาที่อาศัยเรือนหมายความถึงอัญญาณอุเบกขา อัญญาณะก็หมายความว่า ไม่ใช่ญาณไม่ประกอบด้วยญาณ ท่านก็อาจจะคิดว่าท่านเฉยๆไม่ยินดียินร้ายฝึกหัดเข้าบ่อยๆก็คงจะเป็นปัญญาที่สามารถที่จะละภพละชาติได้แต่ถ้าตราบใดที่ญาณปัญญาไม่เกิดรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงอุเบกขานั้นก็ยังเป็นอัญญาณอุเบกขา ในปปัญจสูทนีมีข้อความว่าพระขีณาสพชื่อว่าโอทิชินะ หมายถึงผู้ข้ามห้วงกิเลสทะเลกิเลสเพราะชำนะห้วงน้ำคือกิเลสดำรงอยู่ เพราะฉะนั้นปุถุชนชื่อว่าอขีณาสวะเพราะเหตุว่าลักษณะของปุถุชนตรงกันข้ามกับขีณาสพ ข้อความต่อไปแสดงความต่างกันของพระอรหันต์กับปุถุชนว่า พระขีณาสพชื่อว่าผู้ชนะวิบาก เพราะชนะวิบากดำรงอยู่ เพราะฉะนั้นปุถุชนชื่อว่าอขีณาสวะเพราะไม่ชนะวิบากไม่เห็นโทษไม่สดับไม่ศึกษา ไม่เห็นโทษคือไม่เห็นโดยความเป็นโทษ ข้อความอธิบายอุเบกขาอาศัยเรือนหกมีว่า เมื่ออิทธารมนั้นมาสู่คลองในทวารทั้งหก หมายความถึงตาหูจมูกลิ้นกายใจ อุเบกขาไม่ล่วงเลยรูปเป็นต้น เกิดขึ้น ก็คล้องติดอยู่ในรูปเป็นต้นเหล่านั้น เหมือนแมลงวันจับอยู่ที่ก้อนน้ำอ้อย พึงทราบว่าอุเบกขาอาศัยเรือนหก ข้อความต่อไปที่ว่าอุเบกขาไม่ล่วงเลยรูปก็คืออุเบกขาที่ไม่ตั้งอยู่ด้วยสามารถนิพพิทาในรูปเป็นต้นเหล่านั้น อุเบกขาอาศัยเนกขัมมะหก เมื่อไม่ติดในอิทธารมณ์ ไม่ยินร้ายในอนิถารมณ์ ไม่หลงไหลเพราะยินดี ไม่เพ่งไม่ติดข้อง ในส่วนที่น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนา อุเบกขาที่สัมปยุต ด้วยอุเบกขาญาณเกิดแก่ผู้เช่นนั้นเรียกว่าอุเบกขาอาศัยเนกขัมมะ มีข้อสงสัยไหมคะ เชิญค่ะ
เมื่อเริ่มเจริญมรรคมีองค์แปดและปัญญาเริ่มรู้ลักษณะนามและรูป แต่ยังไม่ใช่ถึงนามารูปปริเฉทญาณ ส่วนมากอุเบกขาเกิดร่วมด้วย แต่โสมนัสเกิดร่วมด้วยได้ แต่ไม่ใช่ ญาณไม่ทราบเป็นไม่ใช่อุเบกขาอาญาณ แต่ไม่ใช่ อาศัยกามคุณ
ถามว่าเวลาที่เริ่มเจริญสติปัฏฐาน นามรูปปริเฉทญาณะยังไม่เกิดแต่ว่ามีการรู้ลักษณะของนามธรรมบ้างมีการรู้ลักษณะของรูปธรรมบ้างเป็นมหากุศลจิตในขณะนั้นไม่ควรจะเป็นอุเบกขาที่อาศัยเรือน หรือโสมนัสที่อาศัยเรือน เพราะเหตุว่ากำลังระลึกรู้ลักษณะของนามและรูปแต่ในที่นี้ ยังอาศัยเรือนเพราะกิเลสที่เป็นอนุสัย ยังไม่ถึงขั้นที่จะคลายหรือว่าที่จะหมดไปได้ ญาณะต้องเกิดความสมบูรณ์ของปัญญาต้องมีเป็นลำดับขั้นทีเดียว เพราะเหตุว่าเพียงแต่การระลึกรู้ลักษณะของรูปบ้างนามบ้างทางตาบ้างหูบ้างจมูกบ้างลิ้นบ้างกายบ้างใจบ้างในการเริ่มเจริญสติทีละเล็กทีละน้อยเป็นมหากุศลยังเป็นไปในวัฏฏะ ข้อความต่อไปในสลายตนะวิภังคสูตรมีว่า พวกเธอจงอาศัยทางดำเนินของสัตว์นี้ ละทางดำเนินของสัตว์นี้ นั่นเราอาศัยอะไรกล่าวแล้ว ดูกระภิกษุทั้งหลาย ในสามสิบหกประการนั้น พวกเธอจงอาศัย คืออิงโสมนัสอาศัยเนกขัมมะหกนั้นๆแล้วละคือล่วงเสียซึ่งโสมนัสอาศัยเรือนหกนั้นๆอย่างนี้ ย่อมเป็นอันละโสมนัสนั้นๆได้เป็นอันล่วงโสมนัสนั้นๆได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ในสามสิบหกประการนั้น พวกเธอจงอาศัยคืออิงโทมนัสอาศัยเนกขัมมะหกนั้นๆแล้วละ คือล่วงเสียซึ่งโทมนัสอาศัยเรือนหกนั้นๆอย่างนี้ ย่อมเป็นอันละโทมนัสนั้นๆได้ เป็นอันล่วงโทมนัสนั้นๆได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ในสามสิบหกประการนั้นพวกเธอจงอาศัยคืออิงอุเบกขาอาศัยเนกขัมมะนั้นๆแล้วละคือล่วงเสียซึ่งอุเบกขาอาศัยเรือนหกนั้นๆอย่างนี้ ย่อมเป็นอันละอุเบกขานั้นๆได้ เป็นอันล่วงอุเบกขานั้นๆได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ในสามสิบหกประการนั้นพวกเธอจงอาศัยคืออิงโสมนัสอาศัยเนกขัมมะหกนั้นๆแล้วละคือล่วงเสียซึ่งโทมนัสอาศัยเนกขัมมะหกนั้นๆอย่างนี้ ย่อมเป็นอันละโทมนัสนั้นๆได้เป็นอันล่วงโทมนัสนั้นๆได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ในสามสิบหกประการนั้น พวกเธอจงอาศัยคืออิงอุเบกขาอาศัยเนกขัมมะหกนั้นๆแล้วละคือล่วงเสียซึ่งโสมนัสอาศัยเนกขัมมะหกนั้นๆอย่างนี้ย่อมเป็นอันละโสมนัสนั้นๆได้เป็นอันล่วงโสมนัสนั้นๆได้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ข้อที่เรากล่าวดังนี้ว่าพึงทราบทางดำเนินของสัตว์สามสิบหกนั่นเราอาศัยทางดำเนินดังนี้กล่าวแล้ว ไม่ใช่เฉพาะพุทธบริษัทในครั้งโน้น สัตว์โลกทั้งหมด มีเวทนามีความรู้สึกโสมนัสโทมนัสอุเบกขาท่านผู้ใดเคยมีโสมนัสโทมนัสอุเบกขาในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็เป็นทางดำเนินของผู้นั้นตราบใดที่ยังไม่เจริญสติปัฏฐาน พิจารณาได้จากชีวิตประจำวัน ท่านที่ฟังธรรม รู้ว่าพระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงธรรมะทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด ไม่ใช่เพียงการเจริญกุศลขั้นทาน ขั้นศีล ขั้นสมถภาวนา แต่ว่าเป็นการเจริญปัญญาเพื่อรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง แล้วก็จะได้ละคลายกิเลสเป็นลำดับขั้น เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ทางดำเนินของสัตว์ซึ่งมีสามสิบหก เป็นโทมนัสเวทนาบ้าง เป็นโสมนัสเวทนาบ้าง เป็นอุเบกขาเวทนาบ้าง คือแสวงหาใคร่ยินดี เป็นไปในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ หรือว่าเป็นผู้ที่เริ่มเจริญสติระลึกรู้สภาพธรรมะ เป็นทางดำเนินอีกสิบแปดประการ คือเป็นโสมนัสโทมนัสอุเบกขาที่อาศัยเนกขัมมะ ไม่ใช่อาศัยเรือนเหมือนอย่างแต่ก่อน ข้อความต่อไป พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ก็ข้อที่เรากล่าวดังนี้ว่า และพึงทราบการตั้งสติสามประการที่พระอริยะเสพ ซึ่งเมื่อเสพชื่อว่าเป็นศาสดา ควรเพื่อสั่งสอนหมู่นั่น เราอาศัยอะไรกล่าวแล้ว ดูกระภิกษุทั้งหลาย ศาสดาเป็นผู้อนุเคราะห์ แสวงประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดู แสดงธรรมแก่สาวกทั้งหลายว่า นี้เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่พวกเธอ นี้เพื่อความสุขแก่พวกเธอ เหล่าสาวกของศาสดานั้น ย่อมไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยโสตสดับ ไม่ตั้งจิตรับรู้ และประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนของศาสดา ดูกระภิกษุทั้งหลาย ในข้อนั้นตถาคตไม่เป็นผู้ชื่นชม ไม่เสวยความชื่นชม และไม่ระคายเคือง ย่อมมีสติสัมปชัญญะอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าการตั้งสติประการที่หนึ่ง ที่พระอริยะเสพ ซึ่งเมื่อเสพชื่อว่าเป็นศาสดาควรเพื่อสั่งสอนหมู่